สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ดรสนองเอกสิทธิ์นะครับจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาโดยวชเนี่ยให้ทุนวิจัยเพื่อพัฒนานวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์อะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่อมาช่วยในการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเราก็มีแผนที่ลด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจากซังข้าวโพดต้นข้าวโพดนะครับหรือฝักข้าวโพดเนี่ยโดยการแปรรูปให้เป็นสินค้าที่มีราคามีคุณค่าซะเพื่อที่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะได้ขายทั้งข้าวโพดและขยะที่เหลือเนี่ยให้เป็นรายได้ ซึ่งหากมีการแปรรูปของซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดหรือแม้ต้นข้าวโพดเนี่ยให้กลายเป็นสินค้าได้นะครับมันจะเป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้ ซึ่งจะมีการลดการเผาไปโดยปริยายนะครับโดยที่ทีมวิจัยของเราเนี่ยครับก็มีแผนที่จะมาช่วยในการสนับสนุนนวัตกรรมในการแปรรูปต้นข้าวโพดของเสียจากข้าวโพดนะครับให้กลายเป็นสินค้า อีกส่วนหนึ่งก็คือ สนับสนุนปัจจัยการผลิต เพื่อทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถผลิตข้าวโพดที่มีคุณค่าและมีมูลค่าสูงได้นะครับสำหรับภาพรวมหลักเนี่ย ทีมวิจัยก็จะเข้ามาช่วยในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนที่ตำบลน้ำปั้วนะครับให้สามารถมีนวัตกรรมเพื่อที่จะสามารถผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับรวมทั้งตัวปุ๋ยอินทรีย์ให้สามารถขายได้ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ถ้าวิสาหกิจชุมชนน้ำปั้วเนี่ยมีความแข็งแรง มันก็จะสามารถทำให้เกิดการขายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการใช้วัตถุดิบในพื้นที่นะครับมาทำผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่องทำให้เกิดครบวงจรของการแปรรูปของเสียให้เป็นผลิตภัณฑ์ และนำไปใช้ในแปลงเกษตร แล้วก็สร้างรายได้เกษตรกร ซึ่งวงจรที่ครบเป็น circular แบบนี้นะครับ มันจะทำให้งานตัวนี้สอดคล้องกับ บี ซี จี Business Model นะครับ Bio Circular Green นอกจากนั้นก็ยัง support เอส ดี จี Sustainable Development Goal ของ ยู เอ็น ด้วยครับ การทำวิจัยที่จังหวัดน่านปีนี้นะครับ เราคาดหวังว่าเราจะสามารถ จุดไอเดีย สร้างความแข็งแรงให้ชุมชนเนี่ยให้มีนวัตกรรม ให้มีแนวคิดในการเปลี่ยนของเสียทางการเกษตร ให้เป็นสินค้าที่ขายได้แล้วก็สร้างรายได้นะครับ จากนั้นนำไปสู่การลดการเผาอย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ